สวัสดีครับ ผมชานวัฒน์นักจิตวิทยาครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการจัดการความเครียดครับ เมื่อพูดถึงความเครียดแล้ว คนเรามักจะนึกถึงในสิ่งที่ไม่ดีของความเครียดอย่างเดียว แต่ในทางนี้ความเครียดนะครับจะมีส่วนที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีความเครียดในระดับที่พอดีนะครับ เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีแรงจูงใจนะครับ แต่หากเรามีความเครียดที่สูงเกินไป อาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราได้ครับทั้งนี้เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียดที่สูงเกินไปเนี่ยมักจะเกิดจากเหตุการณ์สำคัญที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ได้แก่เรื่องของการจากไปของคนที่สำคัญ ความเจ็บป่วยจากโรคร้ายแรง หรือโรคนั้นมีระยะเวลาในการรักษาที่ค่อนข้างนาน ก็จะคอยบั่นทอนชีวิตหรือจิตใจของเรานะครับ ซึ่งทำให้เราเกิดความเครียดค่อนข้างมาก ซึ่งระหว่างที่เราเกิดความเครียดตรงนั้นนะครับ มันจะมีผลกระทบต่ออารมณ์ของเรานะครับ อารมณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมีทั้งอารมณ์เศร้า ความวิตกกังวล รวมถึงอารมณ์โกรธด้วย ทีนี้มันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นในปกติในสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หากความเครียดเหล่านั้นส่งผลต่อกิจวัตรประจำวันของเราอย่างมาก อันนี้อาจจำเป็นจะต้องไปพบกับคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรามีวิธีในการจัดการความเครียดเบื้องต้นสำหรับตัวเราเองได้ก่อนนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำอย่างแรกนะครับ เป็นเรื่องของการออกกำลังกาย เราสามารถออกกำลังกายในปริมาณที่พอเหมาะ จะช่วยทำให้สารเคมีในร่างกายของเรานั้น จัดการเรื่องความเครียดของเราได้นะครับ ส่วนข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องของอาหารนะครับ โดยอาหารเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อเรื่องของร่างกายและจิตใจของเรานะครับ ปริมาณอาหารนั้นสำคัญมาก รวมถึงประเภทของอาหารด้วย ประเภทของอาหารที่ควรจะได้รับการควบคุมนะครับคือคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะครับ ถ้าทานเยอะเกินไปมีผลต่ออารมณ์และจิตใจของเราเช่นกันนะครับ ส่วนอาหารที่ควรได้รับประทานเข้าไปแล้วจะดีต่อสุขภาพของเรานะครับ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเลยนะ ก็จะมีในเรื่องของสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ก็ในเรื่องที่จะมีอยู่ในผักผลไม้ โดยผลไม้นี้จะเป็นผลไม้ในเรื่องของเบอร์รี่ต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เรามีความเครียดที่น้อยลง และมันช่วยลดความเครียดของเราได้ด้วย ข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องของการนอนหลับ หลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะการนอนหลับนั้นส่งผลต่อเรายังไง จริงๆแล้วการนอนหลับสำคัญมากนะครับ ถ้าหากเรานอนไม่เพียงพอนะครับ มีผลต่อเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองด้วย หลายท่านไม่ทราบ ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้นอนน้อย และทำไมดูเศร้าจัง หรือบางท่านนอกจากนอนน้อยแล้วยังควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ลำบากด้วยนะครับ จากเศร้ารวมไปถึงการควบคุมอารมณ์แน่นอนครับ เมื่อการควบคุมอารมณ์ของเราต่ำลง มีแนวโน้มที่จะแสดงออกความโกรธได้มากกว่า อันนี้มีผลกระทบต่อเรื่องอารมณ์และจิตใจนะครับ ผมเรื่องการนอนหลับสำคัญนะครับ ต่อมานะครับ เนื่องจากว่าถ้าพูดถึงเรื่องการนอนหลับแล้ว ต่อมาก็จะมีปัญหาต่อมาในเรื่องของการผ่อนคลาย เอ๊ะ จะทำอย่างไรนะ เราถึงจะสามารถผ่อนคลายตัวเอง หรือทำให้ตัวเองสามารถนอนหลับได้ในตอนกลางคืน เรื่องของความผ่อนคลายนี้เรามีวิธีการจัดการครับ อย่างแรกเลยคือเราอาจจะต้องพยายามจัดการกับความคิดของตัวเองในช่วงเวลาก่อนนอน หากเราสามารถจัดการความคิดของตัวเองในช่วงเวลาก่อนนอนได้นะครับ เราจะสามารถหลับได้อย่างเป็นสุขครับ ต่อมานะครับ เรื่องของบริบทแวดล้อมนะครับ ผมก็ของห้องนอนของเรานะครับสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งครับ เนื่องจากว่าการนอนของเรานะครับ เราจำเป็นจะต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการนอนหลับ อย่างเช่นนะครับ ในเรื่องของความมืด หากในห้องสว่างเกินไปสารเคมีบางอย่างทำงานครับ มันจะทำให้เราหลับยากขึ้น ต่อมาคือเสียง ถ้าเสียงเงียบ เราก็มีโอกาสที่จะหลับได้ดีกว่า เสียงที่มันดังขึ้น ในลำดับสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของห้องก็สำคัญเช่นกัน บางคนบอกว่า เอ๊ะ ห้องร้อนๆเนี่ยนอนได้นะ ใช่ครับ นอนได้ครับ แต่บางทีในหลาย ๆ ครั้งครับ อุณหภูมิของร่างกายก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ เราอยากจะให้อยู่ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็น แต่ไม่เย็นมากจนเกินไปนะครับ ก็จะส่งผลต่อทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นครับผมต่อมานะครับ หลังจากที่เราจัดการในเรื่องของตนเองเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมก็ค่อนข้างสำคัญเช่นกันนะครับ หากเราอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียดได้นะครับ อย่างแรกเลยร่างกายที่เราจะตอบสนองและความคิดของเรานะครับ จะตอบสนองต่อสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ อย่างแรกที่เกิดขึ้น คือเราจะประเมินก่อนว่าสถานการณ์นั้น เราจะสามารถจัดการได้หรือไม่ได้นะครับ หากเราจัดการได้เราจะพยายามทยอยจัดการก่อนนะครับ โดยเรามักจะเรียงลำดับเรื่องของความสำคัญของสถานการณ์นั้นก่อนนะครับ ว่าอะไรที่เราสามารถทำได้ในทันที กับในบางส่วนที่เราต้องใช้เวลาในการจัดการนะครับ ส่วนที่เราต้องใช้เวลาในการจัดการเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะเวลาของแต่ละบุคคลที่จะใช้เวลากับมันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วนต่อมาเมื่อเรารู้สึกว่าเราประเมินสถานการณ์แล้วนั้นแล้วเราไม่สามารถจัดการได้ การร้องหาความช่วยเหลือไม่ใช่ความผิดนะครับ เราสามารถหาความช่วยเหลือจากสิ่งรอบข้างได้ อย่างเช่นนะครับ ในเรื่องของบริบทสังคมของเราที่อยู่นะครับ เช่น ครอบครัว เพื่อน พี่น้องนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งผู้เชี่ยวชาญ หากวันนั้นเรารู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันหนักกับเรามากเกินไป เหล่านี้นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยเบื้องต้นได้นะครับ ในเรื่องของความผ่อนคลายทางด้านความเครียดลง ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการพูดของกับตัวเองนะครับ ที่ค่อนข้างสำคัญเช่นกัน เมื่อเราเกิดสถานการณ์นะครับที่ค่อนข้างเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เรามักจะมีคำพูดครับที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับตัวเราเองนะครับ ตรงนี้หากเป็นไปได้อยากจะให้ลองปรับเป็นคำพูดที่ค่อนข้างดีเกี่ยวกับตัวเอง หรือสิ่งที่เราทำได้นะครับ หลายคนจะเรียกว่ามันคือการมองโลกในเชิงบวก ซึ่งหลายครั้งเราอาจจะเข้าใจผิดครับว่าการมองโลกในเชิงบวกนี้หมายถึงอะไร ทุกอย่างต้องเป็นบวกไปหมดเลยหรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ การมองโลกในเชิงบวกนั้น ต้องตามด้วยว่าการมองโลกเชิงบวกตามความเป็นจริงครับ อะไรที่ดีคือดีครับแต่อะไรที่ไม่ดีก็คือไม่ดีเช่นกัน แต่ในความไม่ดีนั้นจริงๆแล้วมันเป็นเหรียญ2ด้านเสมอ เรามักจะจำเป็นต้องมองทั้ง2ด้านนะครับ เมื่อเราเห็นด้านที่ไม่ดีแล้ว แล้วอะไรล่ะที่เราทำไป แล้วมันดีแล้วมันโอเคแล้ว หรือเต็มความสามารถของเราแล้วนะครับคำพูดเหล่านี้จำเป็นที่เราต้องหันกลับมาพูดกับตัวเองด้วยเช่นกันนะครับหากในวิธีต่างๆที่เราพูดถึงมานี้ยังไม่สามารถจัดการได้แล้วพบว่าจากการสำรวจแล้วเรารู้สึกเครียดมากขึ้นหรือเราเริ่มรับมือกับมันได้ลำบากหรือแม้กระทั่งการกระทำในกิจวัตรประจำวันของเราเริ่มแย่ลงเริ่มไม่อยากทำอะไรมากขึ้นนะครับอาจจะแนะนำว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราควรจะพิจารณาว่าเราจำเป็นจะต้องเข้าไปพบกับผู้เชี่ยวชาญแล้วหรือยังนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถเข้าไปพบกับผู้เชี่ยวชาญได้แล้วโดยที่ไม่จำเป็นว่าเราจะเป็นโรคจิตเวชหรือไม่นะครับในคนปกติเช่นกันนะครับเราสามารถเดินเข้าไปพบได้แล้วหากเรามีปัญหาแล้วรู้สึกว่าปัญหานั้นหนักเกินกว่าที่เราจะสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองครับครับผมสุดท้ายนี้แล้วนะครับอยากจะให้ลองได้สำรวจตัวเองดูนะครับว่าตัวเราเนี่ยมีความเครียดอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับถ้าอยู่ในความเครียดที่ค่อนข้างสูงและเรารู้สึกว่ารับมือกับปัญหาเหล่านั้นค่อนข้างลำบากนะครับรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันนะครับที่ถูกรบกวนไปค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าเราอาจจำเป็นจะต้องเข้าไปพบผู้เชี่ยวชาญแล้วหรือยังนะครับหากเป็นไปได้นะครับอยากจะให้ลองเข้าไปพบกับผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยานะครับผมเพื่อได้รับการปรึกษาเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ป่วยทางด้านจิตเวชอย่างเดียวแล้วในคนปกติก็สามารถเข้าไปพบกับนักจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆได้เช่นกันนะครับอย่างน้อยเพื่อได้รับคำปรึกษาเพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นครับ